วันนี้นะคะเราไม่ได้มาขายยาค่ะ แต่จะมาแบ่งปันให้ฟังค่ะ นี่ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่คุณหมอแจกมาค่ะ แนะนำให้คุณแม่นักเดินทางทุกคนควรพกติดกระเป๋าไว้ เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศค่ะ อันที่หนึ่งนะคะอันนี้เป็นยาแก้ไข้นะคะ คุณแม่ควรพกไว้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเด็ก ๆ เดินทางเหนื่อยๆตากแดดมาเยอะๆก็จะมีตัวรุมๆบ้าง อันนี้ก็จะเป็นยาแก้ไข้นะคะ อันที่สองอันนี้คือยาแก้ไอค่ะ ยาแก้ไอของ Flemex คุณหมอให้พกติดตัวไว้เวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งหวัดลงคอไอคอกแขกคอกแขกก็จะให้ทาน Flemex นะคะ อันนี้คืออิลิอาดินนะคะ ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกค่ะ เป็นแบบชนิดหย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 ด อันต่อมาอันนี้คือยาแก้แพ้ค่ะ อันสุดท้ายดอมบโดน ชนิดน้ำนะคะ อันนี้คือสำหรับแก้อาเจียนค่ะ เวลาคลื่นไส้อาเจียนเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเด็กอาเจียนก็จะมีอันนี้ติดไว้ค่ะ แต่คุณแม่ก็ถามคุณหมอนะคะว่า เอ๊ะ แล้วสำหรับยาแก้ท้องเสียล่ะทำยังไง คุณหมอแนะนำบอกว่าสำหรับเด็กเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเขาท้องเสียเนี่ยก็คือให้กินเกลือแร่แทนค่ะ ดังนั้นเนี่ยหลักๆที่พกไปก็คือ 5 ตัวนี้เท่านั้นเอง